ส่วนทางด้านกมธ.ความมั่นคงนะคะ วันนี้ก่อนที่จะมีการเข้าประชุมทางด้านคุณชุติพงศ์ก็จี้ถามคุณอนุทินเลย บอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงบทบาทนะคะในเวทีโลก ในการที่จะหาโอกาสหารือกับทางผู้นำเกาหลีใต้ผลักดันความร่วมมือแก้ไขปัญหาแก๊งสแกมเมอร์ข้ามชาติ พร้อมกับตั้งคำถามด้วยบอกว่าทำไมยังคงนิ่งเฉย ไม่ว่าจากกรณีของปมข้อสงสัยเกี่ยวกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าและนายเบนสมิธนะคะ พร้อมกับออกมาเตือนคุณอนุทินด้วยบอกว่าถ้าเกิดยังคงนิ่งเฉยเนี่ยไทยอาจจะถูกนานาชาติมองว่ามีส่วนเกี่ยวข้องไปด้วยกับเรื่องของสแกมเมอร์นะคะเกี่ยวกับอาชญากรรมข้ามชาติในกัมพูชาด้วย ก็เป็นการจี้ถามจากทางด้านคุณชุติพงศ์พิภพภิญโญ สสพรรคประชาชนนะคะ ในฐานะที่เป็นเลขานุการคณะกรรมการกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะมีการประชุมกรรมาธิการเกี่ยวกับแนวทางในการแก้ไขปัญหาขบวนการสแกมเมอร์ของรัฐบาลค่ะ ก็ตั้งคำถามเลยถึงท่าทีของคุณอนุทินนายกรัฐมนตรีนะคะ ว่ายังไม่ได้แสดงความชัดเจน โดยเฉพาะกรณีในการตรวจสอบร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายต่างชาติ อย่างนายเบนสมิธหรือไม่ ซึ่งเป็นบุคคลที่ถูกหมายหัวจากหลายประเทศในข้อหาอาชญากรรมไซเบอร์ และเว็บพนันข้ามชาติ โดยคุณชุติพงศ์ออกมาเปิดเผยค่ะบอกว่าตลอดระยะเวลาที่คุณอนุทินนั้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี คุณชุติพงศ์ก็ตั้งข้อสังเกตบอกว่าดูเหมือนว่าพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการตอบคำถามจากสาธารณะเกี่ยวกับเรื่องของแก๊งปัญหาสแกมเมอร์ในกัมพูชา ทั้งที่เป็นปัญหาที่กระทบต่อคนไทยโดยตรง และแม้ล่าสุดจะมีการตั้งซุปเปอร์บอร์ดเพื่อบูรณาการในการแก้ไขปัญหา แต่ว่าจนถึงขณะนี้แล้วก็ยังไม่ปรากฏความคืบหน้าที่เป็นรูปธรรมนะคะ โดยตั้งคำถามว่าหน่วยงานที่มีอำนาจ อย่างเช่นศูนย์ปฏิบัติการร่วมหรือว่า เอ โอ ซี กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ ปปง หรือว่าหน่วยงานความมั่นคง ได้รับมอบหมายให้ดำเนินการในเชิงรุกแล้วหรือไม่ ทั้งในการสืบหาข้อเท็จจริง การตรวจสอบเส้นทางทางด้านการเงินของผู้ที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนการอายัดทรัพย์สินของบุคคลที่ถูกต่างประเทศนั้นดำเนินคดีอย่างนายเบนสมิธนะคะ ซึ่งตนเองก็ได้รับรายงานว่าเดินทางกลับมาอยู่ในประเทศไทยแล้วค่ะ
ก็ถามถึงเรื่องของการโทรศัพท์หารือกับประธานาธิบดีเกาหลีใต้นะคะ เรื่องนี้คุณชุติพงศ์บอกอยากฝากรัฐบาลใช้โอกาสนี้ แสดงบทบาทเชิงรุกในการรับมือกับนานาชาติค่ะ ช่วยกันแก้ปัญหาอย่างเป็นรูปธรรม ไทยก็ควรเสนอแนวทางในการร่วมมือนะคะ ด้านมนุษยธรรม ในฐานะประเทศที่พรมแดนอยู่ติดกับกัมพูชา จะได้สนับสนุนภารกิจของนานาชาติ ในการปราบปรามร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพและย้ำว่าภารกิจเร่งด่วนค่ะ ก็คือการช่วยเหลือคนไทยให้ปลอดภัยก่อนนะคะ ส่วนการตรวจสอบภายหลังว่าใครเป็นคนร่วมขบวนการ ใครเป็นเหยื่ออันนี้จะเป็นหน้าที่ของหน่วยงานรัฐ โดยเปิดเผยค่ะว่ามีรายงานว่าคนไทยบางส่วนในพื้นที่เนี่ยถูกทำร้าย ถูกบังคับใช้แรงงาน และบางกรณีถึงขั้นถูกขู่ฆ่า หรือขายอวัยวะนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้โดยสิ้นเชิง คุณชุติพงศ์บอกเพิ่มเติม ถ้าไทยเราสามารถมีบทบาทเข้าไปช่วยเหลือคนไทย แล้วก็พลเมืองจากประเทศอื่นได้ ทั้งเกาหลีใต้ญี่ปุ่นหรือชาติอื่นๆ ที่ยังตกค้างอยู่ในแหล่งสแกมเมอร์ได้สำเร็จเนี่ย จะเป็นการยกระดับภาพลักษณ์ของประเทศ ในเวทีโลกอย่างมีนัยยะสำคัญเลยล่ะค่ะ พร้อมกับย้ำว่านี่แหละโอกาสทองของรัฐบาลคุณอนุทิน ในการแสดงภาวะผู้นำและความรับผิดชอบต่อประชาคมโลก นอกจากนี้นะคะ คุณชุติพงศ์ยังบอกว่าถ้าท่านนายกต้องการข้อมูลเพิ่มเติม คณะทำงานของกรรมาธิการความมั่นคงก็ยินดีให้ความร่วมมือเต็มที่ค่ะ แต่ว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครมาประสานขอข้อมูล คือบอกว่าฝ่ายรัฐบาลน่ะยังไม่มีมาประสานมานะคะก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าคุณอนุทินเกรงใจใครหรือเปล่า
ค่ะ อืม
หรือมีความกังวลบางอย่าง หรือไม่ที่ทำให้ไม่กล้าเดินหน้าอย่างเต็มที่ หรือเด็ดขาดท่านเกรงใจใครหรือไม่
นี่คุณอนุทินไม่ได้ฟังคุณรังสิมันต์พูดเหรอครับ คือคนคนนี้เดินทางผมทราบมาว่าเขาเดินทางกลับมาอยู่ในประเทศไทยแล้วนะครับ คนที่ถูกหมายหัวจากหลาย ๆ ประเทศถูกดำเนินการอายัดทรัพย์ในบริษัทที่เกี่ยวข้องหรืออะไรต่างๆ ในประเทศอเมริกาหรืออังกฤษไม่ว่าจะเป็นคริปโตเคอเรนซีหรืออสังหาริมทรัพย์เนี่ย เขาดำเนินการให้เห็นแล้วว่าทำอะไรได้บ้าง คุณอนุทินทำอะไรไปบ้างหรือยังครับ แล้วบอร์ดที่ตั้งขึ้นมาเนี่ย นอกจากบอกว่าตั้งมาเพื่อปราบเนี่ยนโยบายการตั้งมาเพื่อปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ว่าเนี่ยดำเนินการยังไงครับ มอบนโยบายยังไงไปบ้าง ผมไม่เห็นอะไรเลยครับ ไม่ได้เห็นความจริงจังจริงใจแก้ไขปัญหาทั้งในประเทศและนอกประเทศ ถ้าผมต้องถามกันตรงๆเนี่ย คุณอนุทินเกรงใจใครอยู่หรือเปล่า กังวลอะไรอยู่หรือเปล่า นี่มันใกล้มากนะครับ คนที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์ที่ดึงเงินออกจากกระเป๋าคนไทยโดยตรงไปเป็นแสนล้านเนี่ย มันใกล้ถึงขนาดเข้ามาอยู่ใกล้ศูนย์กลางอำนาจรัฐขนาดนี้แล้วอะครับ เราต้องรออะไรครับ รอซุปเปอร์บอร์ดประชุมอีกหนึ่งครั้งเพื่อวางนโยบาย ต้องรอซุปเปอร์บอร์ดประชุมกันอีกหนึ่งครั้ง เพื่อมอบหมายว่าให้ใครดำเนินการอะไรบ้าง ในขณะที่ตอนนี้เนี่ย ทางเกาหลีใต้เขาประกาศแล้วว่าจะหาทางช่วยคนของเขา
นอกจากนี้นะคะ คุณชุติพงศ์ยังบอกด้วยว่าทางกมธ.ความมั่นคงแห่งรัฐเองก็เตรียมจะเชิญร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ามาชี้แจงเพิ่มเติมเร็วๆนี้ เพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินงานปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์และเว็บพนัน พร้อมกับโอกาสในการชี้แจงข้อเท็จจริงต่อข้อกล่าวหาที่มีความเกี่ยวข้องกับนายเบนสมิธหรือไม่ ถ้าหากทั้งร้อยเอกธรรมนัสแล้วก็คุณอนุทินยังหลีกเลี่ยงในการตอบคำถามไม่มีความชัดเจน ก็จะยิ่งเพิ่มความสงสัยกับประชาชนว่ารัฐบาลอาจกำลังปกป้องบุคคลบางกลุ่มที่มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังเครือข่ายเหล่านี้ ซึ่งสร้างความเสียหายต่อทั้งรัฐบาลแล้วก็พรรคภูมิใจพรรคภูมิใจไทยในที่สุดนะคะ
ค่ะ
ส่วนวันนี้ความเคลื่อนไหวจากทางด้านทนายอั๋นบุรีรัมย์หรือว่าคุณธนพงศ์สุภักษรก็มาเข้ายื่นหนังสือนะคะถึงกลุ่มงานประสานการเมืองที่อาคารรัฐสภาในวันนี้กรณีของแก๊งคอลเซ็นเตอร์และสแกมเมอร์ที่มีเครือข่ายกระทำความผิดในประเทศกัมพูชาทนายอั๋นบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเงียบไป ไม่ว่าจะเป็นการลงนามของรัฐบาลหรือว่ารัฐสภาของไทย จนกระทั่งเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาก็มีข่าวเรื่องของสหรัฐอเมริกาที่มีความเคลื่อนไหวนะคะ
สแกมเมอร์ นะครับ ที่มีเครือข่ายการกระทำผิดอยู่ที่ประเทศกัมพูชา
บอกว่าตนในฐานะประชาชนคนไทยก็ขอตั้งข้อสังเกตว่ารัฐบาลไทย
เรื่องนี้เงียบไปแล้วครับ เรื่องนี้
หรือรัฐสภาของไทย
ไม่ว่าจะในนามของรัฐบาลหรือรัฐสภาของไทยเงียบไปจนกระทั่งเมื่อสองสามวัน
ทำไมถึงเงียบเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่าต่างชาติเนี่ยมองว่าประเทศกัมพูชานั้นน่ากลัว น่ารังเกียจ น่าขยะแขยง แต่ว่าประเทศไทยเหมือนจะดูทนุถนอม บำรุงรักษา
อืม
หรือว่านั่นคือบ่อเงินบ่อทองของนักการเมืองไทยหรือไม่นะคะ วันนี้เลยมาประกาศบอกว่าหากใครเปิดด่านเจอตนแน่ค่ะ แต่ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วออกมายืนยันนะคะ
ค่ะ
ว่าจะไม่มีการเปิดด่านอืม
อืม